ว้าวรางวัลออสการ์นักแสดงดีเด่นเป็นของผมเหรอ นี่ผมเจ๋งกว่าลีโอนาร์โด ดิคาปริโออีกเหรอเนี่ย <laughs> เป็นเกียรติมากเลยครับ ผมกำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่บนเวที แต่แล้วนาฬิกาปลุกของผมก็ดัง โอ้อีกแค่ไม่กี่นาทีเอง ขอละ มันอาจจะเป็นแค่ฝัน แต่ผมรู้ว่าวันหนึ่งผมจะต้องเป็นนักแสดงที่ดังอย่างแน่นอน และตอนนี้ผมก็เป็นแค่เด็กหนุ่มคนหนึ่งในชมรมละครของโรงเรียน เฮ้ยไง ผมชื่อวินเซนต์ แต่เพื่อนๆเรียกผมวินนี่ มีใครอยากได้ลายเซ็นบ้างล่ะ <laughs> และนี่ก็คือชมรมละครของเราครับโอ้และนั่นเพื่อนของผมเอง เฮ้ยโบกมือให้กล้องหน่อยสิอ่ะนายทำอะไรอ่ะ ก็ถ่ายสารคดีเกี่ยวกับตัวฉันเองไง วันหนึ่งฉันจะเป็นคนดัง และมันต้องทำรายได้อย่างแน่นอนอ้ายเลิกเล่นบ้าๆแล้วมาช่วยฉันทำ prop ดีกว่านะอ่ะนี่คืออเล็กซ์เพื่อนซี้ของผมเอง ชมรมละครของพวกเราไม่มีเงินทุน พวกเราก็เลยต้องทำ prop แล้วก็ชุดกันเอง แต่ว่าพวกเราชอบการแสดงกันมากๆ ก็เลยไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคทั้งหลายเลย ละครของพวกเราอ้างอิงจากแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งแสดงรอบแรกในวันพรุ่งนี้ ไม่ได้จะอวดนะ แต่ว่าผมได้บทหลักด้วยละ ผมปีนบันไดขึ้นไปเพื่อไปซ่อมสปอตไลท์ แต่ปรากฏว่ามันหนักเกินไปสำหรับเวที มันพังลงมาเสียงดังสนั่นเลย ผมร่วงลงไปใต้เวที เฮ้ยเพื่อนนายโอเคนะ โชคดีที่ผมไม่ได้บาดเจ็บ แต่ว่าคงทำการแสดงไม่ได้เพราะว่ามีรูเบ้อเริ่มบนเวที พวกเราช่วยกันคิดหาทางออก เราจะย้ายเวทีไปหน้าโรงเรียน ผลที่ได้มันเกินคาดไปเลยครับ เพราะว่าตอนนี้นอกจากเพื่อนร่วมชั้นของเรา ก็ยังมีคนที่ผ่านไปผ่านมามาหยุดดูการแสดงของเราด้วย ทุกคนปรบมือให้ และผู้ชมก็เริ่มทยอยกลับ จากนั้นก็มีผู้ชายสวมสูทราคาแพงเดินมาหาผม สวัสดี ฉันชื่อไซมอน ฉันชอบการแสดงของนายมากเลย ถ้าอยากจะลองเสี่ยงดู พรุ่งนี้มาตามนี้นะ ชายคนนั้นให้นามบัตรกับผมเอาไว้ แล้วก็ขับรถหรูออกไป อืม นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย ผมก็เลยขอคำแนะนำจากอเล็กซ์ เฮ้ย คิดว่าเขาเป็นโปรดิวเซอร์หรือเปล่า เขาจะช่วยฉันเรื่องงานได้จริงเหรอ โอ้ยเพื่อน นายเชื่อเขาจริงๆเหรอ อาจจะแค่อำนายเล่นก็ได้อ้ายก็จริง ผมรู้ว่าโอกาสที่โปรดิวเซอร์ชื่อดังจะมาเจอผมที่โรงเรียนนั้นมันน้อยมากๆ ผมยัดนามบัตรใส่กระเป๋า และผมก็กลับบ้าน ครอบครัวผมไม่ได้ร่ำรวย ผมไม่มีห้องส่วนตัวด้วยซ้ำ ผมต้องเข้าไปอยู่ในห้องเก็บของตอนที่อยากอยู่คนเดียว วันนั้นเพื่อนๆนัดเล่นเกมออนไลน์กัน แต่คอมผมมันเก่ามากๆ และ crash ไม่หยุด ผมก็เลยบอกให้เล่นกันก่อนเลย แล้วผมก็เปิด YouTube จากนั้นผมก็เจอกลุ่มเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังชื่อพิงกี้ นักร้องนำเธอชื่อมิกกี้ มีความสามารถสูงและสวยมากๆ สาวแบบนี้ไม่มีวันมองผมแน่ๆ ผมคิดถึงเรื่องนามบัตรในกระเป๋า แล้วก็ตัดสินใจลองเสี่ยงดู ผมไม่อยากจน แล้วก็ไร้ตัวตน ผมอยากเป็นคนดังและได้คบกับสาวสวย ในตอนเช้าผมขอให้อเล็กซ์ตรวจสอบให้ที แล้วผมก็ไปตามที่อยู่ในนามบัตร โห ผมเดินมาถึงกองถ่ายเลย การคัดตัวเริ่มขึ้นที่นั่น ยามคิดว่าผมเป็นนักท่องเที่ยว ก็เลยพยายามไล่ผมออกไป ผมกำลังจะแอบมุดเข้าไป แต่โชคดีที่ไซมอนเขาเดินผ่านมาพอดี เขาบอกให้รปภปล่อยผมเข้าไป ปรากฏว่าไซมอนเขาเป็นโปรดิวเซอร์ทีวีซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ครับ ว้าว นี่มันโชคหล่นทับเลยนะเนี่ย เรายังเริ่มถ่ายกันไม่ได้ เพราะว่าเรายังหานักแสดงมาเล่นบทนำไม่ได้ อ่ะ ลองดูนะ ผมได้สคริปต์ย่อมาลองอ่านดู และโปรดิวเซอร์ก็ชอบการแสดงของผมมากๆ แถมผมก็ยังผ่านการคัดเลือกและก็ทดสอบหน้ากล้องทั้งหมดแบบผ่านฉลุย ไม่นานผมก็ได้รับบทนำ เอ้ยต้องหยิกตัวเองหน่อยแล้ว นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย แต่ว่าคราวนี้แหละของจริง ทุกอย่างหลังจากนั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากๆ พ่อกับแม่ผมเซ็นสัญญา แล้วผมก็เริ่มถ่ายทำ เอาจริงๆนะ ผมยังไม่เชื่อในโชคของตัวเองเลย เพราะตอนนี้ผมเพิ่งรู้มาว่าผมได้ทำงานกับมิกกี้ นักร้องที่ผมชื่นชอบ เพื่อนๆทุกคนแทบไม่เชื่อผม จนเอาวิดีโอจากกองถ่ายมาให้ดู ว้าวเจ๋งไปเลยเพื่อน แต่อย่าเหลิงเกินไปล่ะ เรายังอยากให้นายมาซ้อมกับเรานะ เออแน่นอนสิ แต่ว่าวันแรกที่กองถ่ายมันเลวร้ายมากๆ ผมต้องเล่นบทหนุ่มไฮโซจอมหักอกที่คบกับนักร้องชื่อดัง แล้วก็ชอบถลุงเงิน แต่ในชีวิตจริง ผมทั้งขี้อายแล้วก็นิสัยดี ไม่ว่าผมจะทำอะไร การแสดงของผมก็ไม่คล้อยตามเลย แถมมิกกี้ก็สวยมากจนผมชะงัก
เอ่อ วินนี่ ตรงนี้คุณควรจะจูบฉันนะ
เออคือผมเออผมไม่เคยจูบผู้หญิงมาก่อนนะครับ คัด แบบนี้ไม่รอดแน่ ไซมอนสั่งคัด แล้วก็บอกผมต้องแก้ความขี้อายของตัวเอง เขาคิดสักพัก แล้วก็ให้กุญแจรถเขากับผมมา งั้นนายก็ลองทำตัวเป็นไฮโซเอาแต่ใจเพื่อเข้าถึงบทบาทดูนะ จะใช้รถฉันก็ได้ โอ้โห ใจดีโคตรๆและไซมอนก็ยังให้เงินผมอีกเป็นฟ่อนๆ แล้วก็หาเลขาส่วนตัวให้กับผมอีกด้วย วันถัดมาผมไปโรงเรียนพร้อมกับรถสปอร์ตคันหรู เพื่อนร่วมชั้นมองผมด้วยความชื่นชม แล้วก็อิจฉากันใหญ่เลย สาวๆมากมายชวนผมไปเดท และครูใหญ่ก็ขอลายเซ็นผมด้วย เลขาส่วนตัวเอาเครื่องดื่มมาให้ แล้วก็จดโน้ตให้แทน ระหว่างที่ผมกำลังอ่านสคริปต์แล้วก็จีบสาวๆอยู่ ว้าว ผมรู้สึกอย่างกับได้เป็นดาราตัวจริงเลย นี่วินนี่ เราจะซ่อมเวทีกัน แล้วก็ซ้อมการแสดงด้วย นายจะมาใช่ไหมแน่นอนสิ แต่ว่าผมต้องเปลี่ยนแผน เพราะว่ามีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ผมได้ยินเสียงจอแจ มีคนกำลังกรี๊ดอยู่ที่โถงทางเดิน ผมเดินไปดูก็เจอมิกกี้ เธอมีปาปารัสซี่แล้วก็แฟนๆรุมล้อม เออมิกกี้ คุณมาทำอะไรเหรอครับ
หมายความว่าไง ฉันก็มาหาแฟนของฉันนะสิ
แล้วจู่ๆเธอก็จูบผมต่อหน้าผู้คน ทุกคนอึ้งกันหมด เพื่อนร่วมชั้นของผมตกใจ แล้วนักข่าวก็ถ่ายรูปกันใหญ่ ตอนที่อยู่ด้วยกันสองคน ผมถามมิกกี้ว่าทำแบบนี้ทำไม
โทษทีนะ ก็แค่ฉันชอบคุณมากเลย หวังว่าถ้าสารภาพต่อหน้าทุกคน คุณจะยอมคบกับฉันไง
โอ้คุณเชื่อหรือเปล่า มิกกี้อยากให้เราเป็นแฟนกันด้วย แน่นอนว่าผมตอบตกลง พวกเราไปเดทกันในวันนั้นเลย พวกปาปารัสซี่ตามเราไปทุกที่ เหล่าแฟนๆดีใจที่พวกเราหวานกันออกนอกกอง แล้วก็รอให้ซีรีส์เริ่มฉายไม่ไหวแล้ว ในตอนนี้ผมรู้แล้วว่าการประสบความสำเร็จและก็ได้คบกับนักร้องนำชื่อดังของวงยอดนิยมมันเป็นยังไง ผมชอบมากๆ วันถัดมาอเล็กซ์ไล่เลขาของผมออกไป แล้วก็ทุบโต๊ะด้วยความโกรธ อะไรของนายทำไมเมื่อวานไม่มาซ้อม แล้วไหนว่าจะช่วยเราซ่อมเวทีไง เออโทษทีเพื่อน ฉันมีเรื่องสำคัญแทรกเข้ามาพอดี ผมหยิบเงินสดออกมานิดหน่อยแล้วก็ให้เขาไป หวังว่าจะให้เขาใจเย็นลง แต่ว่าเขาไม่รับเงิน นายเป็นอะไรของนาย ฉันไม่ชอบที่นายเป็นแบบนี้เลย ฮะ นี่นายอิจฉาฉันที่ฉันได้ดี และฉันมั่นใจขึ้นใช่ไหมล่ะ ผมเดือดเลยตอนที่เขามาด่าผม และบอกว่าผมเป็นคนจองหอง พวกเราทะเลาะกัน และผมก็ลั่นไปว่าจะไม่มาเหยียบชมรมละครที่น่าสมเพชนี่อีก เอางั้นเหรอ นี่สินะท่าแท้ของนาย อ้ายช่างมันเถอะ เขาจะคิดยังไงก็ช่าง ผมไม่แคร์หรอก ผมรู้ว่าอเล็กซ์ก็แค่อิจฉาแค่นั้นแหละ ตลอด สองสาม อาทิตย์จากนั้นก็คือที่สุดในชีวิตของผม ผมเข้าถึงบทบาท และก็แสดงในกองถ่ายได้อย่างยอดเยี่ยม มิกกี้กับผมเหมาะสมกันมากๆ ทั้งในจอและนอกจอ
ฉันแต่งเพลงให้คุณด้วยนะที่รัก
เธอร้องเพลงโคตรเพราะเลย และผมก็ละสายตาจากเธอไม่ได้เลย โอ้ยมิกกี้ พวกเราใช้เวลาด้วยกันหลังเลิกงานเยอะมากๆ แล้วก็คุยกันเรื่องความฝัน และก็หลายๆ อย่างที่บันดาลใจพวกเรา มิกกี้เธอสุดยอดมาก ผมสนุกที่ได้ผลาญเงินไปด้วย ผมใช้ค่าตัวเพื่อซื้อคอมใหม่ เครื่องเพชรให้กับแม่ แล้วเลขาส่วนตัวก็ไปโรงเรียนแทนผม ผมจะเสียเวลาเรียนไปทำไม ในเมื่อผมเป็นนักแสดงมือทอง ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ไม่นานพวกเราก็ถ่ายทำตอนสุดท้าย แล้วไซมอนก็เลิกใจดีกับผมทันที เขาบอกให้ผมส่งบัตรผ่านเข้ากอง แล้วก็กุญแจรถคืนเขาอย่างเย็นชา โห ผมชินกับการขับรถสปอร์ตไปแล้วนะเนี่ย ผมชินกับการได้สิทธิพิเศษต่างๆ แล้วก็การพึ่งพาเลขาส่วนตัวอีกด้วย หลังจากที่จบการถ่ายทำเขาก็เลิกเอาอกเอาใจผมแล้ว ในที่สุดได้พูดสักที นายมันสุดจะทนแล้วก็น่ารำคาญ มิกกี้คงลำบากน่าดูที่ต้องทนอยู่กับนายแบบเนี้ย เฮ้ย ไม่แฟร์นะแบบเนี้ย พูดแบบนั้นได้ยังไง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาพูดยังไงเรื่องมิกกี้ อดีตเลขาของผมยิ้มมุมปาก แล้วก็บอกว่าไซมอนบอกให้เธอคบกับผม เพื่อเป็นแผนการโปรโมทซีรีส์เรื่องนี้ อะฮะ งั้นแสดงว่ามิกกี้เธอไม่เคยชอบผมเลยนะสิ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ผมรีบโทรหาเธอทันทีและถามว่าจริงหรือเปล่า
คือไซมอนเขาก็ขอให้ฉันคบกับคุณเพื่อโปรโมทจริงๆนั่นแหละ แต่ว่า
จากนั้นผมก็วางสาย ผมเลิกฟังแล้วก็บล็อกเธอไปเลย เจ้าพวกคนทรยศ ทุกคนหลอกใช้ผมกันหมด อเล็กซ์กับคนอื่นๆในชมรมละคร มองผมที่โถงทางเดินแล้วก็บอกทุกคนว่าผมกำลังเหลิง ผมรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่คนเดียวบนเกาะร้างเลย ไม่เป็นไรหรอก ผมรู้ว่าเดี๋ยวผมก็ดังทั่วโลกหลังจากซีรีส์เรื่องนี้ แต่โชคไม่ดีที่ความฝันของผมต้องพังทลาย ซีรีส์เจ๊งยับ และโดนยกเลิกการฉายไปตั้งแต่ตอนแรก ตอนนี้ผมกลายเป็นตัวตลกของโรงเรียนไปแล้ว ว้าว ดูนั่นแด้พ่อดาราดังอุ้ยเขาหล่อแสบตามากเลยต้องใส่แว่นกันแดดซะแล้ว <laughs> เอ้ยเจ้าพวกขี้อิจฉา เดี๋ยวได้รู้กัน ผมตัดสินใจว่าจะไม่รอให้งานใหม่มาหา ผมหยิบใบสมัครแล้วก็ไปสมัครที่บริษัทโปรดักชั่น พวกคุณมองผมไม่ผิดหรอกครับ นี่ผมเอง วินนี่จากซีรีส์ที่โดนยกเลิก แต่นักวิจารณ์ก็ชมการแสดงของผมนะ ก็ผมกำลังหาบทใหม่นะครับ ช่วยฝากไว้หน่อยนะ ค่าตัวของผมก็ประมาณหกหลักนะครับ โปรดิวเซอร์มองผมด้วยความสมเพชแล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีคนสติดีที่ไหนจะจ้างดารานิสัยเสียจากซีรีส์ที่เพิ่งเจ๊งหรอก จากนั้นพวกเขาก็เรียกรปภให้ลากผมออกไป โอเคเข้าใจแล้วไปก็ได้ ไม่ต้องลากหรอกนะ ในตอนนั้นเองผมก็คิดได้ นอกจากผมจะเสียเพื่อนแล้ว ผมก็ยังเสียตัวตนไประหว่างที่ไล่ตามความฝันอีกด้วย ผมเคยชินกับการแสดงเป็นคนนิสัยเสีย จนตอนนี้ผมกลายเป็นจริง ๆ ผมนอนอยู่บนโซฟาที่บ้าน แล้วก็ถ่ายดูรูปของผมด้วยอารมณ์ที่โคตรเซ็ง จากนั้นผมก็เห็นวิดีโอที่ผมถ่ายในชมรมละครเมื่อวันก่อนการแสดง โอ้ผมคิดถึงเพื่อนๆ แล้วก็การซ้อมของพวกเราจริงๆ ฉันเอง วินนี่ ฉันจะแก้ไขทุกอย่างแล้วก็เอาชีวิตฉันกลับมา อืม คิดอะไรดีๆออกแล้ว วันถัดมา สมาชิกชมรมละครมาเพื่อซ้อม แล้วก็เจอผมนั่งอยู่บนเวทีที่ซ่อมเสร็จแล้วเซอร์ไพรส์วินนี่ ไหนนายบอกจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกแล้วไง ฉันรู้เพื่อน ฉันขอโทษ นายพูดถูก ฉันเหลิงไปกับชื่อเสียง จนลืมไปว่าอะไรที่มันสำคัญสำหรับฉัน ผมบอกพวกเขาว่าผมขายคอมใหม่ไปแล้ว แล้วก็ใช้เงินเพื่อซ่อมเวที ทุกคนก็ลองคิดดู แล้วก็ตัดสินใจให้โอกาสผมอีกครั้ง ผมซึ้งใจมากๆเลยล่ะครับ <laughs> ดีใจที่นายกลับมานะ พวกเราไปที่ร้านพิซซ่ากันหลังซ้อมเสร็จ ผมเล่าเรื่องตลกๆที่เกิดขึ้นในกองถ่ายให้ฟัง เออใช่ ตอนนั้นฉันจูบกับมิกกี้หลังจากที่เธอร้องเพลงเสร็จ ฉันอายมากจนฉันเป็นลมไปเลย <laughs> เอ๊ะถ้ามีซีรีส์เกี่ยวกับพวกเบื้องหลังเนี่ยฉันตามดูแน่นอน เฮ้ยเขาพูดจริงเหรอ ตอนนั้นผมเหมือนมีหลอดไฟสว่างวาบขึ้นมาเลย ไอเดียแจ๋ว ผมแนะนำให้พวกเราถ่ายซีรีส์ขำๆกันเอง เกี่ยวกับการผจญภัยในกองถ่ายของผมดู มีสถานการณ์เจ๋งๆหลายอย่างที่พวกเราเอามาใช้ได้ โคตรเจ๋งเลย ฉันเอาด้วย ดังนั้นพวกเราก็เริ่มงานกันเลย พวกเรารู้วิธีทำ prop แล้วก็ชุด costume อยู่แล้ว เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา แทนที่จะใช้กล้องราคาแพง พวกเราก็ใช้มือถือแทน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พวกเราสนุกกันมากๆ เฮ้ย มาถ่ายตอนฉันหนีจากยามที่ไม่ยอมให้ฉันเข้าไปในกองถ่ายกัน นี่ ฉันอยากให้มิกกี้มาเล่นในรายการของเราจังเลย ผมไม่อยากให้อเล็กซ์พูดถึงเธอมากนัก เพราะนั่นมันทำให้ผมเสียอารมณ์ทันที ผมรู้สึกชอบเธอจริงๆ แต่เสียดายความรู้สึกที่มีให้มันเป็นแค่บทบาท หลังจากที่ถ่ายกันได้หลายตอน พวกเราก็อัปโหลดขึ้น YouTube พวกเราทำกันขำๆ แต่ไม่คิดว่าจะมีใครนอกจากเราที่เปิดดู ลองคิดดูสิ พวกเราแปลกใจมากๆ ตอนที่ตื่นมาวันรุ่งขึ้น พวกเรากลายเป็นคนดัง วิดีโอของพวกเราดังเปรี้ยงเลย มีคนมากมายกดติดตามช่องของเรา และถามหาตอนต่อไป เฮ้ยเพื่อน นี่แหละเขาเรียกว่าความสำเร็จละ รายการของพวกเราเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานมันก็กลายเป็นไวรัล ร็อกเกอร์ถ่ายรีวิวแล้วก็ reaction ต่อวิดีโอของเรา และผู้ติดตามคนอื่นๆ ก็เอาคำพูดของเราไปใช้ แล้วก็ทำเป็นมีมด้วย ไม่นานพวกเราก็มีข้อเสนอมา collab กัน เดาซี่ว่าใครมาเคาะบ้านผมหลังจากนั้น เอ๊ะ มิกกี้เหรอ เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันอยากเจอคุณไงวินนี่ คุณบล็อกเบอร์ฉัน ฉันก็เลยมาหาคุณที่นี่ไง
อ๋อเหรอ มาหาฉันที่ดังแล้วเหรอสิ ผมกำลังจะไล่มิกกี้ออกไป แต่ว่าผมก็นึกได้ว่าเพื่อนอยากให้เธอมาแสดงในรายการของเราด้วย ผมก็เลยชวนเธอมาที่ชมรมละคร แม้ว่าผมจะโกรธเธออยู่ก็ตาม
วินนี่ ตอนเราคุยกัน คุณวางสายไปก่อนโดยไม่ฟังฉันพูดให้จบก่อน ตอนนั้นฉันจะบอกว่าฉันคบกับคุณเพราะโปรดิวเซอร์บอกก็จริง แต่แล้วฉันก็ชอบคุณจริงๆ ฉันไม่เคยรู้สึกดีกับใครเท่าคุณมาก่อนเลยนะ
เฮ้ยคุณไม่ต้องเสแสร้งก็ได้ ผมรู้ว่าคุณมาหาผมเพราะว่าพวกเราดังแล้วนะสิ มิกกี้เธอจ้องผมแบบมึนๆ
เอ๊ะ คุณมีรายการของตัวเองเหรอ ว้าว ฉันไม่รู้เรื่องเลย ยอดไปเลยนะ
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเธอ เธอไม่รู้เรื่องความสำเร็จของเราได้ไง แต่ปรากฏว่ามิกกี้เธอเพิ่งกลับมาจากทัวร์ญี่ปุ่น และโชว์ของเราก็ไม่ดังถึงที่นั่น โอ้เธออาจจะพูดความจริงก็ได้แฮะ นี่เธอตกหลุมรักเราจริงๆเหรอ คำพูดต่อมาของมิกกี้ทำผมเซอร์ไพรส์มากกว่าเดิม
จำเพลงที่ฉันร้องให้คุณในกองได้ไหม มันเป็นส่วนหนึ่งของสคริปต์ แต่ฉันแต่งเพลงเองเลยนะ แต่งมาจากใจของฉันเลยล่ะ
เธอยิ้มหวานให้กับผม ผมก็อดที่จะเข้าไปกอดเธอไม่ได้ ผมนี่มันโง่จริงๆ น่าจะฟังมิกกี้ตั้งแต่แรก พวกเราคืนดีกัน และจากนั้นผมก็พาเธอไปแนะนำกับเพื่อนๆในชมรมละคร ช่องของพวกเราทำ collab เจ๋งๆกับวงของมิกกี้ แฟนคลับคลั่งไปเลย สุดยอด พวกเราเดาไม่ออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันต่อ ไซมอนเข้ามาแล้วก็เริ่มเอาใจเรา มาให้ความหวังถึงรายได้มหาศาล และก็สัญญามูลค่าหลายล้าน เฮ้ย ฉันเป็นโปรดิวเซอร์นะ เดี๋ยวจะปั้นให้เป็นดาวเด่นเลย ผมปฏิเสธไปทันทีหลอกผมได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นละ แต่ว่าจู่ๆอเล็กซ์ก็ตาลุกวาวเออเซ็นตรงไหนล่ะครับ ผมอึ้งจนพูดไม่ออก ได้แต่จ้องหน้าอเล็กซ์ตาเขม็ง นี่เรื่องของผมไม่ได้สอนบทเรียนเขาเลยหรือไง แต่แล้วเขาก็ขำออกมา <laughs> หยอกเล่นนะครับ ผมอยากจะทำอะไรเจ๋งๆกับเพื่อนมากกว่า เงินเท่าไหร่ผมก็ไม่เอาหรอกฮู้หลงเชื่อไปแวบนึงเลย เขาขำแล้วไซมอนก็เดินออกไป ทุกคนอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ทุกคนต้องระวังอย่าเสียสิ่งสำคัญไประหว่างที่ไล่ตามความสำเร็จนั้น รักษาเพื่อนเอาไว้แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็อย่าลืมมาเล่าเรื่องงานอดิเรกของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ส่วนผมขอตัวก่อนนะครับ